คุณอันวาสาและ
ครับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายอันวาสาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์ครับ ท่านประธานครับเนื่องจาก มีเรื่องร้องเรียนเมื่อวันที่ 24 มกราคมนะครับที่ได้ร้องเรียนไปผ่านทาง นายกเศรษฐ์อัญยุฟรีเป็นนายกอบจ.จังหวัดปัตตานี เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งมีอยู่2ประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของสันดอนทราย นะครับในอ่าวปัตตานีที่ทำให้พี่น้องประชาชนไม่สามารถจะทำมาหากินได้และประเด็นที่2ก็คือเรื่องของเครื่องมือประมงผิดกฎหมาย ซึ่งเรียกชื่อว่าเป็นลอบพับ หรือว่าไอ้โง่ครับ ท่านประธานครับพอพวกผมไปเนี่ยเนื่องจากวันนั้นเนี่ยก็ถือโอกาสว่า ทางพี่น้องประชาชนเข้ามาเนี่ยนายกเศรษฐ์ก็เป็นเจ้าภาพ แล้วก็เลยเริ่มต้นของการเป็น ก่อตั้งในเรื่องของสภาประชาชนแดนใต้วันนั้นเราไม่ได้มีสส ทุกพรรคนะครับ มาจากต่างพรรคแต่ทุกท่านเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่เรื่องเดียวก็คือว่าเรามาจากพี่น้องประชาชนเป็นผู้เลือก สิ่งที่พอไป ประสบแล้วปรากฏว่าเป็นเรื่องเดือดร้อนเนี่ยของพี่น้องประชาชน จำนวน 50,000 คน 8 ตำบล 30 หมู่บ้านนะครับ ผมก็ขอร้องขอว่าผ่านท่านประธานว่ากระทรวงการคลังเนี่ย ต้องแก้ปัญหาโดยที่ใช้ในภาวะวิกฤตก็คือว่า น่าจะประกาศในส่วนนี้เป็นเขตวิกฤตนะครับ ให้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยไปช่วยเยียวยาและก็ดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ที่นั่น พี่น้องประชาชนในจากเดิมเนี่ยหารายได้ได้วันหนึ่งประมาณ 600-700 บาทต่อวันวันนี้3วันเนี่ยจะให้ได้300เนี่ยยากแล้วครับ แล้วพี่น้องประชาชนปรากฏว่าลูกหลานเนี่ยต้องสลับกันไปเรียนแล้วก็หยุดเรียนก็คงต้องรบกวนทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับขอให้ไปดูแลเรื่องของทุนในภาวะวิกฤตตรงนี้เยียวยาเขาในช่วง 2-3 ปีที่ สิ่งแวดล้อมจะกลับคืนมาและเขาจะหารายได้ตามปกติจึงขอรบกวนท่านประธานนะครับได้นำเรียนว่าในกระทรวงที่เกี่ยวข้องซึ่งผมมีเอกสารประกอบไปด้วยนะครับว่ามีหลายกระทรวงแล้วก็ใช้ภาวะของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการแก้เป็นเขตวิกฤตแก้ปัญหาตรงจุดนี้ด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับเชิญนะครับ